สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน Smokey TV ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod นะครับ ลง mod minecraft PE นะครับ ก็โปรแกรมที่ไว้ลง mod นะครับ ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ block launcher นะครับ block launcher ครับ ส่วนพวกผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะมานี้ก็วันนี้จะมาสมัครมาสอนลง mod นะฮะเป็น mod อะไร ก็เป็นชื่อ mod ว่า mod เรดสโตน นะครับ Pocket Power นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เรามาดูการลงครับ คือถ้าท่านผู้ชมโหลดมาแล้วมันจะได้เนี่ยตัว Pocket Power นะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ครับ นี่ครับ ให้มันเป็น APK นะครับ ให้ติดตั้งไปเลยนะครับ ติดตั้งครับ แต่ผมไม่ขอติดตั้งนะ ผมติดตั้งไปแล้ว block launcher นี้ผมก็จะให้นะครับ ก็เป็น block launcher pro นะครับ นี่ครับ เข้าไปใน block launcher เลยครับ ก็รอสักครู่นะครับ พอเข้ามา block launcher แล้วใช่ไหมครับ ให้กดตรงอะไรครับ ไขควงหรือประแจเนี่ยประแจนะครับ ให้เนี่ยเอาเลือกอันสุดท้ายเลย launcher option เนี่ย อ้าว หยุดการทำงานเฉย รอครับ รอ นี่ครับ นี่ครับ เลือกมาอันนี้ครับ ที่มันเขียนว่า มานากี้ แอตตัน อะไรเนี่ย อัน 3 เนี่ยครับ เราก็จะเห็น mod ของเรานะครับ สอง mod มันก็จะเปิดให้เราอยู่แล้วครับ หรือถ้าใครยังไม่เปิดนะครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันเขียนว่า this sub อย่างนี้แหละ เราก็คลิกไปครับ แล้วก็กด enable นะ หรือเปล่าไม่รู้ ผมอ่านเขาไม่ค่อยออกครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับ เนี่ย เดี๋ยว ไหน นี่ครับ เห็นไหมเนี่ย ไอ้ 90 soft เนี่ย stop อะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ค่อยออก ก็กดไปครับ แล้วก็กดเลือก restart app นะครับ ก็ต้องรอสักครู่ด้วยนะครับ เราก็เข้าเซิร์ฟอะไรก็ได้ครับของเรา นี่ครับ มันก็จะพอไปปุ๊บ มาอย่างนี้ครับ มันก็จะมี mod เรดสโตนนะครับ มันก็บางเครื่องก็ได้ไม่ได้นะครับ เพราะผมก็ลองแล้ว บางเครื่องก็ได้ บางเครื่องก็ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe แชร์ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ